อ่านอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ Think Again อะเห็นในเน็ตเขาแนะนำให้อ่าน ลองอ่านปะ
ไม่อ่ะ อ่านแต่วรรณกรรม อย่างมุราคามิอ่ะ นักเขียนญี่ปุ่นที่มีความธรรมดา แต่ทว่าประหลาด สวยงาม ลึกซึ้ง จนบางคนก็เข้าไม่ถึง
ทำไมเร็ว หนังสือของมูราคามิถูกแปลไปกว่า 50 ภาษา และเป็นหนังสือ bestseller ในร้านหนังสือทั่วโลก
รู้ปะเนี่ย
ใดๆในโลกล้วนป๊อป
ใหม่จัดเลย DoiKham Ice Pop จะออกแบบหวานนัวเย็นมันแบบเต็มรสผลไม้แท้ แช่ฟรีก่อนอย่าลืม ฉีกแล้วป๊อป ขายที่ชั้นน้ำผลไม้นะอย่าเดินเลยนะ มาใหม่มาใหม่ฟีดความสุขครับป๊อปความสดชื่นนะครับไอป๊อปครับ